เพราะงั้นถ้าเข้าใจฌานทีนี้มาเข้าสู่ สภาวะ ฌาน ฌานที่เป็นวิสัย วิสัยนี่คือ การยังอยู่ สยะ การเป็นตัวเรา อันวิเศษ วิตัวนี้คือวิเศษ เป็นคุณวิเศษเป็นอจินไตย วิสัยของฌานพุทธ ทีนี้เป็นฌานของเดียรถีย์พวกนอกรีต มีฌานวิสัยวิสัยไปเรียกก็ได้ วิตอนนี้ไม่ใช่วิเศษ เป็นวิที่ไม่ใช่ ตรงกันข้ามกัน ตรงข้ามกันกับวิเศษ วิเศษก็ชนิด อันนี้ลงเหวเลย ตรงข้ามกัน ฌานของเดียรถีย์ เป็นฌานวิสัยที่ลง ตรงข้ามกันเลย เพราะความเป็นฌานนี่จึงไม่ใช่เรื่องรู้ง่ายๆจะเข้าใจว่าสิ่งที่ถูกเป็นฌานวิสัยของศาสนาพุทธ ไม่มีไม่ไม่ง่าย อาตมาพูดแล้วเมื่อกี้ว่าพวกชาวพุทธนี่ทุกคน ทุกคน มีฌานแล้ว โดยคนไม่ต้องรู้ว่าคุณมีฌาน แต่มีฌานนี่แหละคือฌานรู้ยาก รู้ยาก ยิ่งกว่าอารูป ยิ่งกว่าอารูป ถ้าความเป็นได้แล้วยิ่งกว่าอารูป อารูปก็เป็นบัญญัติรูปฌานก็เป็นบัญญัติ เป็นภาษา เช่น ฌานหนึ่ง ภาษาว่ามีวิตกวิจารมีปิติสุขเอกคตา วิตกวิจารพวกคุณมี โดยพวกคุณไม่มีคำว่าฌาน ปิติพวกคุณมีแน่ สุขของคุณมีแน่พวกคุณมีเอกคตาแน่ วิตกคืออะไร วิจารคืออะไร ตกะวิตกะสังกัปปะ อัปปนาพยปนาเจตโสปินิโรปนาพวกคุณฟัง ฟังมาแล้ววจีสังขารานี่คือองค์เจ็ดของสังกัปปะ สังกัปปะคือการปรุงแต่งของจิต เป็นอภิสังขาร ที่รู้จิตเจตสิกรูปนิพพาน รู้จิตรู้สภาวะของจิต เมื่อจิตเริ่ม ก็เกิดมาเรียกว่าตรรกะ อวิชชาหรือมิจฉาทิฏฐิ หรือพวกที่ยังไม่สัมมาทิฏฐิ เข้าใจตรรกะเป็นความนึกคิด แต่โดยปรมัตถ์แล้วตรรกะคือ จิตที่เริ่ม ดำริเรียกว่าจิตดำริ ดำริขึ้นมา เริ่มมีสภาวะ เสร็จแล้วรู้นัยยะละเอียดของตรรกะเรียกว่าวิตรกะ แล้วทำนัยยะละเอียดนั้นของจิต มีจิตเจตสิก นัยยะละเอียดนั้นคือแยกจิตโดยเฉพาะจิตนั้นแยกเอาที่ตรงเวทนา เจตสิก เวทนานี่เป็นเจตสิกของจิต ทำเวทนาที่ มันมีกิเลส เวทนาแท้เวทนาเก๊ มีกิเลสเข้าไปปรุงแต่งเป็นเวทนาเก๊ โอ้โหทุเรียนวันนี้ลูกใจจริงๆโอ้โหอยากจะหยิบมาโชว์นะเนี่ยมันใหญ่กว่าหัวอาตมาเกือบสองหัว ทุเรียนนี่ใหญ่กว่าอาตมา ไม่ใช่เกือบสองหัวนะใหญ่กว่าสองหัวอาตมาลูกหนึ่งนะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งอ่ะ ใหญ่กว่าหัวอาตมาสองหัว อ่า อ่าทุเรียนมาจาก ของทุเรียนสวนคุณสงวน คุณอ้วนทองกล่ำ มาจากศรีสะเกษ นะ ถวายพ่อครูสี่ลูกอ๋อยืนสี่ลูกเอาหน้าแบ่งกันกินไม่ใช่อาตมากินหมดหรอก มันสุกแล้วก็ผ่าออกมาก็แบ่งกันกินคนที่ควรจะกินก็แบ่งกันไป อาตมากิน มันชักจะไม่ไหวแล้วตอนนี้มันกินทุกวันเนี่ย ก็จนกระทั่งเขาต้องลดลงมา ถ้วยน้อยลงน้อยลงทุกวันนี้ก็บอกเนี่ยลดราคาแล้วนะ ก็ดีขึ้น ไม่งั้นกินชามชามโตๆ นะ จะบอกว่าทำไมเขากินแล้วก็เขามาให้ไม่กินก็ได้นี่ก็ใช่ก็อาจจะฉลองศรัทธา อ่า แล้วก็บอกด้วยว่า ทุเรียนนี้ผลิตด้วยปุ๋ยงอกงาม อ่าคนนี้ทำมาถวายสองรอบแล้วว่างั้นอ้าว ขอบคุณ มีของดีๆก็เอาระนึกถึงของดีของโลกเขา อาตมาก็ฉลองศรัทธาให้